อยากได้รถที่มันขับนุ่มนวลอ่ะ แล้วมันจะเหมาะไหม เฮ้ย ชอบอ่ะ <laughs> หลงรักเลยอ่ะ 3 2 1 เปิดตัวกันมาเกือบ 1 เดือนแล้วนะคะ กับรถที่คนให้ความสนใจมากที่สุดณในขณะนี้นะคะ นั่นก็คือ MG5 นั่นเอง ถามว่าคนให้ความสนใจขนาดไหนนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเดือนกับบอลเนี่ยเราได้มีการติดต่อไปทาง MG สำนักงานใหญ่นะคะ เพื่อจะขอยืมรถทดสอบ แต่เขาบอกว่าไม่มีเลยจ้ะเพราะว่ารถขายดีมากต้องรีบส่งมอบให้ลูกค้าก่อนนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดือนกับบอลเราก็เลยขับรถมาหาโชว์รูมแถวๆบ้านนะคะ ก็ได้มาเจอกับที่นี่เลยนะคะ MG 824 ราชพฤกษ์นั่นเองนะคะ ในที่สุดวันนี้นะคะ เดือนก็มีโอกาสได้ขับ MG5 แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากรู้มากๆเลยว่ากระแสที่หลายๆคนพูดถึงอ่ะเฮ้ยรถมันสวยมันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงหรือเปล่าก็เดี๋ยววันนี้เดือนจะพาเพื่อนๆไปดูกันอย่างรวดเร็วเลยค่ะ สำหรับการทดสอบในครั้งนี้นะคะ เดือนจะเน้นไปที่ในเรื่องของการขับขี่เป็นหลัก เพราะว่ารีวิวภายนอกภายในเนี่ยเดือนมีอยู่แล้วในคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้นะคะ MG5 รุ่นที่เดือนนำมาทดสอบนะคะ จะเป็นรุ่นท็อปหรือรุ่น X นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นรถที่ค่อนข้างมีฟังก์ชันที่ครบครันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเดือนกำลังขับอยู่อย่างแรกที่เดือนรู้สึกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของความโปร่งของห้องโดยสาร คือตอนแรกอะเดือนมองข้างนอกอะรถมันออกแนวเป็นทรงสปอร์ตใช่ไหมเราก็นึกว่าพอก้าวเข้ามาในห้องโดยสารแล้วรถมันจะแคบมันจะเตี้ยนะคะ แต่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็คือเนี่ยเห็นไหมในช่วงของช่วง headroom ของเดือนเนี่ยก็ยังเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ อีกทั้งในเรื่องของความกว้างของตัวรถเนี่ยมันก็ทำให้แบบเวลาเรานั่งขับขี่เนี่ยมันค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ และในเรื่องของทัศนวิสัยเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ คือไม่ได้รู้สึกอึดอัดจนเกินไป แต่อย่างหนึ่งนะคะที่เดือนรู้สึกสังเกตเลยว่า เวลาเดินมองกระจกมองหลังนะคะ ด้วยความที่รถอะมันเป็นทรงสปอร์ตคล้ายๆทรงคูเป้เนาะดังนั้นเนี่ยกระจกข้างหลังเนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็เบาะนั่งแถวหลังเนี่ยก็จะมีหัวหมอนมาให้เลย3หัว ดังนั้นไอ้ตรงหัวหมอนตรงกลางอะค่ะ มันก็จะบดบังทัศนวิสัยนิดนึง แต่เราก็ยังแบบ พอมองเห็นอยู่บ้างนะคะ อย่างถัดมานะคะที่พอเดินขับขี่แล้วเดินรู้สึกว่าเราก็ประทับใจมากๆเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือตัวเบาะถ้าสังเกตนะคะ ตัวเบาะของรถคันนี้เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่มากนะคะ จะโอบกระชับเดือนได้ค่อนข้างดี คือดีกว่า MG5 รุ่นเดิมบอกเลย ถ้า MG5 รุ่นเดิมเนี่ยขนาดเบาะเขาค่อนข้างเล็กนะคะ ตอนที่เดินไปขับเนี่ยก็ค่อนข้างทะเลาะกับเบาะมันบ่อยมาก อีกทั้งในเรื่องของสีของเบาะนะคะ รถคันนี้เนี่ยภายในจะเป็นสี Two Tone หรือ Three Tone แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ มันก็เลยทำให้แบบ มันดู match กันนะเนาะห้องโดยสารก็โปร่งอยู่แล้ว แล้วได้สีเบาะแบบ two tone อีก มันก็มีลูกเล่นภายในห้องโดยสารที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ถัดจากเรื่องเบาะมาก็เป็นในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานตรงหน้าจอของคนขับนั่นเองนะคะ หน้าจอเนี้ยก็เป็นหน้าจอ TFT นะคะ แล้วก็บ่งบอกสถานะอะไรหลาย ๆ อย่างได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราประหยัดนะคะ range คงเหลือ และแม้กระทั่งนะ เมื่อกี้ลองเล่น ๆ ดูอ่ะมีการบอกค่าเวลาเราเหยียบ0ถึง100ได้ด้วยนะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยในการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะว่าเราสามารถควบคุมทุกอย่างจากทางพวงมาลัยได้เลย ถัดมาจากหน้าจอของคนขับนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของจอเครื่องเสียงที่สะดวกสบายในการใช้งานมากๆนะคะ เพราะว่าตัวจอเครื่องเสียงเนี่ยมันจะโค้งเข้าหาคนขับนั่นเองนะคะ มันเลยทำให้แบบเวลาเราทัชเรากดเราอะไรเนี่ยมันค่อนข้างง่าย แต่เรื่องหนึ่งที่เดือนรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากลำบากนะคะสำหรับเดือนนะ คือเดือนเนี่ยเป็นคนขี้หนาว ดังนั้นเนี่ยเวลาพอเดือนมากดแอร์ปุ๊บเนี่ย คือเวลาเราขับอะบางทีรถมันจะสั่นถูกไหม เราก็ต้องแบบเพ่งนิดนึงเฮ้ยกดยังไงดีเราจะเพิ่มตรงไหนดีอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นความยากลำบากในการใช้งานของแอร์นิดนึง แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ iSmart หรือการเข้าวิทยุอะไรต่างๆเนี่ย ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยค่ะ มาในเรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีค่ะว่าเครื่องยนต์ของรถ MG5 คันนี้เนี่ยก็จะใช้เครื่องยนต์และเกียร์เดียวกับ mg zs ณ ปัจจุบันเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ พร้อมเกียร์ CVT 8 สปีดด้วยกันนะคะ ต้องเรียนตามตรงค่ะว่าเครื่องยนต์เขาเนี่ยไม่ได้ให้ขนาดที่ใหญ่มากนะคะ แค่ขนาด 1,500 ซีซี 114 แรงม้าเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่เนาะสำหรับรถคันนี้นะคะ น้ำหนักเขาอยู่ที่ประมาณ 1.2 ตันนะคะ แต่ว่าขนาดเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างเล็กหลายๆคนก็เลยเป็นกังวลว่ามันจะอืดหรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่เดินขับมา ก็ไม่นะคะ คือความรู้สึกอืดเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ในช่วงต้นนั่นเองนะคะ ตอนที่คุณหยุดอะเหมือนจอดไฟแดงอยู่อะแล้วคุณจะออกตัวช่วงนั้นน่ะเดือนบอกเลยค่ะว่ามันจะค่อนข้างอืดนะคะ เพราะว่าด้วยกำลังที่มันน้อยแล้วก็รถที่มันค่อนข้างขนาดหนัก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขับไปแล้วเนี่ยความเร็วที่แบบมันลอยอยู่แล้วอะขับอยู่ที่ประมาณ 50-60 แล้วคุณจะเร่งเนี่ย มันก็เร่งได้อยู่นะคะ ในส่วนของอัตราเร่งของรถคันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ดีมาก แต่มันก็เพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปนะคะ ก็ลองไปจับมาแล้วอัตราเร่ง0ถึง100เขาจะอยู่ที่ประมาณ 14 วินาทีนั่นเองนะคะ มันเป็นรถที่ตอนออกตัวช้าก็จริง แต่ถ้าคุณขับไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยไม่ช้านะคะ ก็ถือว่ามันก็ค่อนข้างทำความเร็วได้ดีในระดับหนึ่งนั่นเองค่ะ ที่เดินกล่าวมาทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของเครื่องยนต์หลายๆคนก็คงจะอยากรู้แล้วนะคะ ว่าเฮ้ยแล้วอัตราประหยัดมันเท่าไหร่ล่ะเครื่อง 1,500 รถหนักตัน2เนี่ยจะบอกว่าอัตราประหยัดของรถคันนี้ไม่ขี้เหร่เลยนะคะ แต่ การจับอัตราประหยัดในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกตามตรงว่าคือเดือนไม่สามารถจับอัตราประหยัดในเมืองได้แบบเต็มๆนะ เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยรถน้อยมาก คือไปขับเวลาไหนรถมันก็ไม่ค่อยติดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเลยเป็นอัตราประหยัดภาพรวมนั่นเองนะคะ อัตราประหยัดที่เดือนจับได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตร เฮ้ย ไม่ขี้เหร่นะ อันนี้คือรวมๆกันระหว่างในเมืองกับนอกเมืองนะคะ ก็ถือว่าเป็นอัตราประหยัดที่เดือนรับได้อะเพราะว่าปกติเนี่ยรถที่เดือนขับเนี่ยอัตราประหยัดการขับขี่นอกเมืองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ คันนี้ 14 กิโลเมตรต่อลิตร เฮ้ย โอเค โอเคมากๆ เป็น MG ที่ถือว่าประหยัดน้ำมันเลยล่ะ มาต่อกันที่เรื่องของพวงมาลัยเลยนะคะ พวงมาลัยของรถคันนี้เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะสามารถปรับน้ำหนักได้ถึง 3 ระดับด้วยกันนะคะ ค่าน้ำหนักเนี่ยเขาก็จะมีเบามาตรฐานแล้วก็มั่นคงนั่นเองนะคะ เท่าที่เดือนลองเล่นมานะ ส่วนตัวเลยนะ คือเดือนอ่ะชอบแบบเบานั่นเองนะคะ เพราะว่าเบาเนี่ยมันทำให้การควบคุมเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะ มันเหมาะสำหรับผู้หญิงแหละ ส่วนมาตรฐานเนี่ยก็จะทำให้น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ มันทำให้แบบเหมือนเวลาเราขับทางไกลขับเร็วๆอ่ะมันจะเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่นะคะ ส่วนค่าสุดท้ายก็คือเป็นค่ามั่นคง ซึ่งมั่นคงเนี่ยเดือนว่าเหมาะสำหรับเวลาคนขับเร็วๆอ่ะหรือเวลาเราเข้าโหมดสปอร์ตอ่ะที่แบบเวลารถยุโรปเนาะเวลาเราเข้าโหมดสปอร์ตเราก็ต้องการพวงมาลัยให้มันหนักนั่นเองนะคะ เพื่อเวลาในการขับขี่เนี่ยมันจะเพิ่มความมั่นใจ แต่ทั้ง 3 ค่าที่พูดมานะคะ มันแตกต่างกันแค่เรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยนะ ในส่วนของความคมของพวงมาลัยเนี่ยของวงเลี้ยวเนี่ยค่าเท่าเดิม ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเดินรู้สึกเลยนะว่าพวงมาลัยเขาเนี่ยค่อนข้างคมมากๆนะคะ คือเลี้ยวปุ๊บแบบ เนี่ย คือทันใจอ่ะ ความรู้สึกนะคะของช่วงล่างของรถคันนี้นะคะ มันมี2ความรู้สึกด้วยกันเท่าที่เดินขับมานะ ก็คือความรู้สึกแข็งกับแข็งมากนั่นเองนะคะ แต่มันไม่ใช่ feel ที่เป็นแข็งกระด้างแบบรถกระบะนะ มันคือ feel ของแข็งและแน่น แน่นในที่นี้ก็คือหมายถึงเวลาคือเดือนเนี่ยเป็นคนชอบขับรถเร็ว คนที่ชอบขับรถเร็วเนี่ยจะชอบรถที่ค่อนข้างช่วงล่างอ่ะแข็งอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเวลาเราขับเร็วๆเนี่ย เวลาเราเข้าโค้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันสร้างความมั่นใจในการขับขี่ได้ ถ้าเกิดว่าขับขี่ในความเร็วช้าๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้เดินขับอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดินรู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ยมันแข็งในระดับหนึ่งแต่เป็นการแข็งที่แน่นนะคะ คือมันไม่ได้แบบน่ารำคาญจนเกินไป อันเนี้ยแข็งแบบเนี้ยเดือนรับได้ มันเป็นอารมณ์แข็งแบบเหมือนรถที่ไปทำ strut มานะคะสำหรับคนที่ใส่รถซิ่งจะรู้เนาะ รถที่ไปทำ strut มาเนี่ย มันก็จะไม่มีความนุ่มนวล ความนุ่มนวลของรถเนี่ยจะค่อนข้างหายไปนะคะ มันจะเป็นช่วงล่างที่หนึบและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้น แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่ารถคันนี้มันมี2บุคลิกของช่วงล่างนะคะ อันเมื่อกี้ที่เดินพูดไปเนี่ยคือความเร็ว 80 เนาะ แต่ถ้าเดินเร่งความเร็วขึ้นมา อ่ะอย่างตอนนี้นะคะ เดินเร่งความเร็วขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยความรู้สึกช่วงล่างเปลี่ยนไปเลยนะคะ คือมันก็ยังแข็งอยู่ แต่อันเนี้ยจะเป็นแข็งแบบ รู้สึกว่าเริ่มน่ารำคาญละ ช่วงโช้คที่สั้นนะคะ มันจะทำให้มันเก็บอาการถนนแบบทุกเม็ดเลยอะ่ะ คือไม่ว่าเราจะเจอท่อเจอถนนขรุขระหรืออะไรเนี่ย ความรู้สึกเนี่ยมันก็จะแบบเด้งขึ้นมาหาเราได้เร็วทันทีนะคะ แต่ว่าส่วนตัวก็ชอบนะสำหรับในส่วนของช่วงล่างที่แข็งอย่างที่บอกไปค่ะว่า มันทำให้แบบ คือเดือนว่าถ้าช่วงล่างแบบยาวๆอ่ะเนาะโช้คที่มันยาวๆเนี่ยมันจะทำให้รถมันค่อนข้างนุ่มนวลขับสบายก็จริง แต่มันจะไม่ได้สร้างความมั่นใจในการขับขี่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเดือนว่ารถคันนี้ช่วงล่างเนี่ยคนที่จะชอบรถคันนี้ต้องเป็นคนที่แบบชอบขับรถเร็วชอบรถซิ่งอย่างเงี้ยนะคะ จะเหมาะมากๆ แต่ถามว่าคนที่ไม่ชอบรถซิ่งล่ะ คนที่แบบอยากได้รถที่มันขับนุ่มนวลอ่ะแล้วมันจะเหมาะไหมเดือนว่านะคะ คุณลองตัดสินใจไปขับและลองแล้วถ้าแบบชอบจริงๆนะ ซื้อรถคันนี้ปุ๊บแล้วถ้าขับไปแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันแข็งอะมันเด้งมันนู่นมันนี่อย่างเงี้ยเข้าร้านช่วงล่างเลยค่ะ <laughs> ลองปรึกษาดูเดือนว่าอาการนี้แก้ไม่ยากเนาะรถที่ช่วงล่างแข็งและแน่นเนี่ยจะได้เปรียบ นั่นก็คือในเรื่องของการเข้าโค้งนั่นเองนะคะ เนี่ยคือเป็นรถที่แบบ เดินเร่งในโค้งได้โดยไม่กลัว เนี่ย เห็นไหม คือเป็นรถที่แบบประทับใจมากอะเวลาเข้าโค้งเร็วๆอะคือปกติอะเดินเป็นคนกลัวโค้งมากเลยนะ คือจะไม่กล้าแบบเข้าโค้งเร็วๆ แต่รถคันนี้พอเดินขับแล้วเดินเห็นว่าช่วงล่างมันค่อนข้างหนึบและแน่นเนี่ย เดินก็เลยกล้าที่จะเข้าโค้งเร็วๆ แล้วพอลองเข้าจริงๆปุ๊บเนี่ย ประทับใจมาก เฮ้ย ชอบอ่ะ <laughs> หลงรักเลยอ่ะ เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย ได้ว่ะ70เป็นโค้งที่ยากมาก ได้ว่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่รถคันนี้ให้มาแบบค่อนข้างจัดเต็มนั่นก็คือในเรื่องของระบบเบรกนะคะ รถคันนี้เนี่ยให้ระบบเบรกมาเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ ถึงแม้ว่าความเร็วเนี่ยจะไม่ได้ขับเร็วมาก แต่ให้ระบบเบรกมาค่อนข้างดีนะคะ ดีขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเดือนลองมาเหยียบให้ดู นะคะ อ่ะตอนนี้เดินขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมง 3 2 1 ได้ปะ
ได้
<laughs> เอ้ยได้นะ แบบเบรกแบบอยู่ทันใจมากๆเลยอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ ระบบเบรกก็โอเค หมดเวลาแล้วอ่ะโห ได้สนุกแป๊บเดียวเอง จะบอกว่ารถคันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ เกินความคาดหมายของเดือนในหลาย ๆ เรื่องมาก ๆ เลยนะ รถคันนี้นะคะ บางคนก็มองว่าเอ๊ะมันเป็นรถ B segment หรือเปล่า หรือบางคนก็มองว่ามันเป็น C segment อันนี้ก็แล้วแต่คนมองนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าตัวถังนะ ถ้าเทียบขนาดตัวถังของรถคันนี้มันคือ compact car นะคะ แต่ถ้าเทียบในเรื่องของเครื่องยนต์กำลังเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็คือเป็น B segment นั่นเอง อันนี้แล้วแต่คนจะตีความว่ามันอยู่ใน segment ไหนนะคะสำหรับราคาของรถคันนี้นะคะ จะเป็น mg5 รุ่น X นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 689,000 บาท ถามว่าแพงไหมตอบเลยค่ะว่าสิ่งที่เดือนได้ขับมาบอกเลยว่าไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสวย สวยมาก คือสวยแบบ โอ้โห ประทับใจอะสปอร์ตหล่อเท่แบบไม่รู้จะใช้คำไหนนะคะ สวยทั้งข้างหน้าข้างหลังด้านข้างเลยนะคะ ฟังก์ชันในรถก็จัดเต็มมาให้เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของสมรรถนะของตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราเร่ง อัตราประหยัดหรือช่วงล่างที่เดือนแบบรถคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถแบรนด์ MG ที่เดือนประทับใจมากที่สุดเลยค่ะ มันต้องโดนอ่ะ มันต้องโดนนะคะ อันนี้คือเหมาะมากจริงๆสำหรับใครที่กำลังมองหา ไม่ว่าจะเป็นรถคันแรกหรือคันที่2นะคะ ขนาดก็กำลังดี ราคาก็ไม่แพง ถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าฟังก์ชันมันมาไม่ครบ เช่น ไม่มี paddle shift ไม่มี idling stop ไม่มี wireless charge อะไรต่างๆ นานานะคะ แต่ทั้งหมดนี้เดือนมีคำตอบให้คุณเพียงคำตอบเดียวค่ะ นั่นก็คือ กลับไปดูราคาค่ะ <laughs> ราคา 689,000 บาท ได้รถขนาดนี้เฮ้ย มันโอเคแล้ว ก่อนจะจากกันไปนะคะ เดือนก็ต้องขอขอบพระคุณ MG 824 ราชพฤกษ์มาก ๆ เลยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อรถทดสอบมาให้เดือนในวันนี้นะคะ ได้ขับสนุกแล้วก็ประทับใจ MG มาก ๆ นะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่อยู่แถวๆราชพฤกษ์นะ ไม่รู้ว่าจะไปทดลองขับ MG ที่ไหนเข้าไปที่นี่ได้เลยนะคะ 824 ราชพฤกษ์ก็อย่าลืมไปติดต่อที่โชว์รูมนี้กันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหหมดเวลาของเดือนแล้วอะเดือนต้องเอารถไปคืนเขาแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเดือนจะมีรถอะไรใหม่ๆเนี่ยมาทดสอบก็อย่าลืมติดตามกันที่ในเพจ Ridebuster ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ